สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านอ้าว FC มาจากไหนเนาะ นกยุงทอง โอ้ เนี่ย มาถวายลุงนะคะ ค่ะ
เอ็นคิดว่าทำไงจะได้มาที่นี่พอดี
ครับ
อืม
ลูกชาย จะกลับกรุงเทพวันนี้พอดี
ครับ
อืม
ก็เลยได้แวะตามมา
อ๋อ ลูกชายว่างพอดีเลยพาแม่มา
พอดีเข้ามาดูแม่ผ่าตัดไอ้ต้อกระจกนะคะ
อืม
ครับ
ว่าพี่ผ่าตัดต้อกระจกทุกคนเผื่อว่าจะเอาไปตั้งโชว์หรือว่าจะแจกแม่ FC ที่อยู่ต่างประเทศก็ได้
โอ้
คนต่างประเทศก็ชอบนะคะเนี่ย
อืม
ครับ
อ๋อนี่นะคะ
แม่ FC ได้จะพ้นงานวันเด็กไหมเนี่ย
นกยุงทองนะคะ
จะพ้นงานวันเด็กไหมเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ
<laughs>
้
ที่เคยอันฝากไอ้กระปุกออมสินกับจ่าเอ็มเขา
อ๋อ
อืม
ทำเองค่ะอันนี้
ทำเองเหรอคะ
ค่ะเมื่อก่อนทำขายเดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ทำ
รวยแล้ว
ไม่รวยค่ะ
<laughs>
ไม่มีแหล่งขาย
ต้องแซวก่อนว่ารวยแล้ว
ไม่มีแหล่ง
น่ารัก
คือ
ขาย
มากเลยอะทำเอง
อืม
ครับ
ค่ะทำเองเพราะว่าเมื่อก่อนที่ทำ
ลูกชายก็เรียนนะเนาะ มีธุรกิจแล้ว
อันนี้เขาก็จบวิศวะไฟฟ้าที่มอเกษตรเนี่ย
ครับ
อืม
โอ้โห
แล้วก็ไปทำงานที่นนท์
อ๋อ
นกยุงทอง
งูเราไปตั้งตรงไหนดีป้าแตน
เดี๋ยวนะ
หอพระไหม
แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่ในใจก็คิดมาว่าเหมือนน้องคนนั่นแหละ
ครับ ตั้งหอพระจะสมบูรณ์แบบมาก
อืม
เป็นนกยูงอายุ
มันจะมีตรง
มองหาที่มอง
เกือบ 40 ปีนะป้าแตน
มากกว่านั้นค่ะมันจะมี
เหรอ
มากกว่าอีก
เหรอ
เขาซื้อมาไว้แล้วคนนี้ไม่เคยได้ตั้งโชว์อันนี้มันจะใส่ตรงนี้นะทุกคนแต่ว่ามันไม่
อ๋อ
ครับ
ครบนะคะตัวนี้อาจจะไม่มี
โอ้
ต้องหากาวมาติดอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีไม่ครบใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันหายไปหนึ่งเนาะ
ค่ะแล้วบางทีตัวกระจกนี่ก็อาจจะมีร้าวมั่งเพราะมันเคลื่อนที่
ครับ
เดี๋ยวย้ายจากตรงนู้นย้ายจากตรงนี้มา
อืม
อันนี้มีFC ท่าน นำมามอบให้ที่วังปู่นะครับปาริจิตนาคราช
อืม สวยอยู่สวยงามมาก
เป็นนกยุงทอง นกยุงลำแพนเนาะนกยุงทอง
ยุงทอง
หนักไหมเนี่ย
หนักอยู่ค่ะ
น่าอยู่
ให้มันนอกยกไหวเปล่า
อันนี้
ครับผม ถ้าจะเอาไปไว้
ตัวพี่เองน่ะซื้อเป็นคนชอบไงคะซื้อมาจากที่
อ๋อนี่อันนี้ทำด้วยไม้เนาะนี่ไหม
ซื้อมาจากอะไรนะหางโดนนะคะ
นี่เป็นเนื้อไม้ ครับ
อืม
ที่เอาที่เชียงใหม่ ว่าจะมาแต่งบ้านแล้วก็ไม่เคยได้ใช้สักทีเพราะว่า
ครับ
ของที่บ้านเยอะมันไม่มีที่จะวาง
อื
ก็เลยตัดสินใจเอาแก่แล้วไม่จะทำไมเนาะก็เลยเอามาให้ลุง
ม
ไว้คนได้ชมความงามเนาะ งานศิลปะ มูลค่าไม่ได้เนาะอันนี้เขาเรียกว่าเป็น
คือเอาไว้
เอาเป็น
โชว์
คุณค่า
ที่
ไป
ทางใจ
ระลึกว่าเป็นของ
หาจุดหาจุด
ทางใจ
FC เนาะป้า
โหเดี๋ยวร้านกาแฟเสร็จก็ตกแต่งได้เลยนะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวร้าน
พูดถึง
แต่อย่าให้มัน
กาแฟอีกอ่ะ
ถูกน้ำก็เป็นพอนะกลัวทองที่มันจะลอก
อืมใช่ค่ะเพราะว่าศาลามันจะโล่งหน้าฝนจะน่ากลัว
เขา
จ้ะ
ถ้าหากว่าเป็นร้านกาแฟที่มิดชิดหน่อย
อายุเกือบเท่าไทยบ้านนอกแล้วนั่นนี่
อืม
<chuckles>
เพิ่นบอกว่า40กว่าปีแล้วไทยบ้านนอก
ซื้อมาไว้นานแล้วถ้าเป็น50
อืม
ปีก็แอนติกละ
อื
อ๋อ
นั่น
ม
นี่
ก็
อันนั้นเป็นตุ๊กตาชาวเขา
สนใจนี่นะเนี่ย
ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
ตุ๊กตาชาวเขา
ตุ๊กตาเดี๋ยวของวันเด็กอะลุง
แน่
เนี่ย
ป้าแตนบอกวันเด็กแล้วก็บอกให้แม่แม่
ไม่อยากให้แจกเด็กค่ะ
ฮะ
ก็บอกอย่าให้แม่แม่ FC ได้
อยากให้เอาไว้ตั้งโชว์ในร้านก็ได้หรือว่าอยากจะ
ในร้านเนี่ย
อ๋อ
แจกแม่ FC ที่คนอยู่ต่างประเทศก็ได้แต่เรากลับไปอะไรก็แล้วแต
ครับนี่เห็นไหม่
เหตุผลนะคะ
อันนี้เป็นงานฝีมือ
เอามาให้แล้วก็แล้วแต่จะแจกใคร
อืม
ให้เด็กกับเด็กเอาไปก็ไม่ได้เขาก็ไม่ใช่ของเล่นเขาก็คิดเป็น
ใช่
ค่ะใช่อันนี้มันสำหรับตั้งโชว์
ของเล่นจะพัง แต่นี่ต้องเป็นคล้ายๆลักษณะตั้งโต๊ะทำงานเนาะ โชว์ความสวย
ไม่ขายแม่
ครับ
อ๋อ
มา
ฝาก
แขนมา
เดี๋ยวก่อนฝาก
ถือก็ได้
ให้
ครับ
ให้
เอาลุงพันธุ์ถือก็ได้
ครับ ครับวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีท่านเดินทางมาที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับมามอบนกยุงทองคู่หนึ่งนะครับไว้ที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ คุณแม่อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่อุดรค่ะ
อยู่อุดรธานีนะครับเดินทางมาจากอุดรธานีนะครับให้ลูกชายพามานะครับก็มามอบตุ๊กตาที่เป็น งานฝีมือของคุณแม่เองเนาะ
ค่ะ
นะครับก็อาจจะ เอาไว้มอบให้กับผู้ใหญ่ใจดีเนาะ FC ที่อยากสะสมนะครับที่เป็นตุ๊กตา นะลักษณะ เหมือนคนเหนือไหมครับหรือว่าคนจีน
เป็นตุ๊กตาไทยค่ะ
เป็นตุ๊กตา
แล้วก็เป็นชาวเขา
ครับเป็นชาวเขานะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันคุณแม่ไม่ได้ทำแล้วนะครับคุณแม่ไม่ได้ทำแล้วนะครับคุณแม่ก็ น่าจะ อายุเยอะแล้วเนาะทำไม่ไหวแล้วเห็นบอกว่าทำไม่ไหวแล้วนะครับ
ค่ะ 64แล้วค่ะ
64แล้ว นะครับเป็นงานฝีมือเดี๋ยวก็จะมอบไว้มอบให้กับแม่แม่ FC เนาะป้าแตนเนาะ นะครับ
แล้วแต่ลุงพลจะจัดการค่ะ
ก็กราบขอบพระคุณท่านนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อา
ปีใหม่นี้ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับ
นี่นะคะ ปีใหม่ก็มีแต่
ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
สิ่งดีๆเข้ามาในวังองค์ปู่นะคะ FC เนาะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ดีปีใหม่ค่ะ
นี่นะคะ
น่ารักมากโอ้โห
ก็มีหลายครับ วันศุกร์สีฟ้า
นี่ค่ะ ก็มี
ตาม
วันเสาร์
FC เนาะที่ซื้อนกยูง
อยู่
ข้างหน้านี้ก็ได้ครับ
มาประมาณ40ปีนะคะแต่ไม่ได้ใช้นะคะ
จุดธูปด้านหน้าค่ะตะเกียงด้านหน้า
ก็เอามาถวายให้กับลุงป้านะคะ FC เนาะ
ถวายตรงนี้ก็ได้ครับ ถวายตรงนี้ก็ได้
นี่นะคะก็
วันเสาร์จะอยู่คู่กับวันอังคารกลางคืนไอ้วันพุธกลางคืนก็ฝั่งโน้นวันเสาร์สีม่วง
นี่ค่ะ
วันศุกร์คู่วันอังคารครับสีชมพู
ตั้งเราไหมคะ
สั่งแล้ว
นี่
แม่ไม่ว่า
ไปแล้วนะคะ FC ก็ด้านบนด้านโน้นมา
พอดีติดงาน วันนี้พรุ่งนี้
นี่นะคะ FC ก็
เรากำลังติดต่อคนอื่นมา
นี่นะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาใน
เดี๋ยวเราคุยกัน
ช่วง วาระปีใหม่นะคะ FC วันนี้ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ FC
จะทุ่ม
เนี่ย โอ้
ทำอยู่หรอทำอยู่หรอกอยู่ใกล้ๆคำชะโนดแค่นี้ ถ่ายภาพคนแล้วกัน พาไปไหว้หน่อยยาชิพาไปสวนหน่อย ปีเราไปแต่ง ตั้งเลย
อ้าวใครมา
ใครปุ๊
ขี่รถมาเลย
ไปก่อนไปไว้หอตั้งก่อน นี่จะหอจำลองนี่
ก็มา
นกยุงลำ
นะ
<laughs> เออ เออ
เป็นกำลังใจเสมอ
อืม
กำลังใจทำงาน
อะไรฮะ
อยู่นะคะ ไปเป็นว่า
เหรอ
อะฮะ
อันนั้นให้ครับ
มีของขวัญพี่ตะวันมาให้ป้าด้วย มาให้ป้ากับลุงด้วย
นี่สุดเซอร์ไพรส์
กระเช้า
มีสุดเซอร์ไพรส์
มีกระเช้าพี่ตะวันมาให้ด้วย
เขาเห็นผมจะเข้ามาเขาก็เลยบอกว่าฝากกระเช้าให้ป้ากับลุง
อ๋อเดี๋ยวป้าไปดูนี่ไงลุงวางของไว้ตรง
โอเคครับเดี๋ยวไปนู่นกัน
ไม่ ฮะ
ของแท้
พี่ตุ๊กกี้
สีหลุดเลยอ่ะ
พี่ตุ๊กกี้ เมื่อวานได้ดูคลิป
กล้องลุงพันธุ์นี่เอง
ได้ดูไลฟ์สดของสวกันไหม
ได้ดู
เห็นปุ๊ไหมเห็น
เต้นกล้องใครกล้องมัน
ย่าชีก็นั่งข้างหลังอะ พี่ปุ๊ก็
กล้องใครกล้องมัน แต่ขอโทษนะหันหน้าหากล้องใครกล้องมันไม่หันมากล้องใคร
เราได้ไหมอ่ะ
ป้าที่บ้านเนี่ยเต้นแบบสุดอีโต้เลยไม่ได้ทิกเกอร์
ไม่ได้ครับลุง
เต้นแต่กล้องใครกล้องมัน
อ้าวให้ FC สนุกเนาะ
เออ
ให้ FC สนุกไปในบ้านก็ตอนแรกไปในบ้านเริ่มก่อน ไปในบ้านเริ่ม
มาแล้วนะคะ FC มาแล้วนู่นนะคะ
กล้องใครกล้องมัน
นู่นนะคะ FC มาแล้ววันนี้ มาไม่ขาดสายนะคะ FC จ๋าก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ทีนี้ป้าส่งมา
มือสองมือนี่ละ
หิวแล้วเจ้า
แล้วก็มา